ทำเวลาได้หลายๆ
เพียง 30เทพนม
เทพพนมได้รับเกียรติให้เป็นบั้งไฟบังเปิดหัวในงานมือแรก ขอให้ทีมงานจงโชคดี
3 2 1ไป ไปลงไป
ที่รี่เลย
ถอดบอมหมุนนะครับแต่ก็ไปได้นะครับไปได้สบายมากครับ
เทพนม ถอดมาหมุน บายมาก
หลังจากนั้นเขาลังเมฆครับหวาน
จอไพศาล
อ่ะ
แมตช์ปิดสนามนะครับเด้อ
เรียกเขาปีเมฆ
ส่วนคำเจ
ลูกลากออกมา แบบใดต้องลุ้นต้องรอด
มาแล้วพี่น้อง
เนี่ยออกมาแล้ว
โตนะครับ
พิมโต
โย
เจ็บไปหน่อย
เบง
เออ
หาหมองอยู่หมองนอน
เออ
นอนใส่ราคาเพียง30มากหน่อยต้องได้โปรดติดตาม
เทพนมมีดาวดวงใหม่ หัวเปิดหน่อยหัวเปิดหน่อย ทีมงานชัยเจริญครับ วันนี้เขาจับคิวเลยครับ
มีความเบาด้วยพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่า
ของไฟมัน จับคิวแล้วตอนนี้
การลงโตการลากโตยาวๆนี่
คิวต่อไปเนี่ยมันเจอสั่งลุยครับนี่
ถือว่าสุดยอดนะครับในการลากเล่า
กำลังเลย
หลากหลายเบาหลาย
ไปเรื่อยๆ
เบายังซุ่ม
ยาด่วนสรุปนะครับเลขกำกับเพียง 30วางตัวนิ่มเบาได้นะครับเทพนม
เก่าพ่อแดง เทพนมขวางตัวได้เบานิ่มครับ
ลายก้อน
เที่ยง 30นี่ครับนี่โอ้คนติดทางใหม่
ก่อน
ไฟ JM สั่งลุย คุมบรินครับ เทพนมนั่นเพียง30ผ่านแล้วขาดร้อยกับอากาศครับพี่น้อง
230ผ่านไป
230ผ่านไป
โตอยู่หมองเรียกก็ถูกครับ
อีก100ครับ
130ผ่านไป
ซอเล็กเตอร์มา2บังพี่น้อง330แล้ว มันก็พาแล้วเนาะ
อย่างบอกไฟว่างสำเนียงกับ400คือเก่าล่ะ
เออยิ่งรัก
เบาครับลมดีเบาดี
น้องกัปตัน น้องกัปตัน
ลอยต่ำลงเคลื่อนต่ำลงเบียดด้านขวาของป่าขาวก่อนร้อยตัวครับออกมาประมาณ2ว่า
อิสระสาธุนี่ ไป
ไม่ได้เบาธรรมดานะครับเบาอีหลีนะครับ360
โอ้ FC มา หาที่ออนไลน์แห่ง FC สู้2เลยครับ FC มาขาแซวเลย
เสียค่าบัตรเข้ามากันตัวเพื่อนหาเขาหากันตัวเพื่อนหาเขาสองยังไง มาเลยครับเก็บบัตรเลย รอบนี้โชว์นัดเดียว รอบหน้าเลยปล่อยงูใหญ่
น้องอัยดา
เอาไล่นี่
แม่นอยู่บ่ น้องอัยดา เอ้ย ผลผู้ขึ้น โอ้
เอากล้วยเนี่ย
โอ้ย หลายอาจารย์สร้างแฮงค่ายนี่ นะ
เอากราบไหนครับ กราบไหว้กราบเนี่ย
บ่ต้องตั้งไว้ ไปตามไม้มัน
คนนี่ต้องถือจนสุดก็มี เออ
มี 1,800
แม่นบ่ แม่นบ่ แม่นอยู่บ่
มักไล่ไล่ มักย่างย่างบ้าง
เบิ่งแต่ผู้ขึ้นซ้ำมาปีได้เลยนั่น ไปแล้วบ่ เจ๊ออสั่งลุย ฮะ ฟัง ฮะ
ค่ายใด
นี่ เจ๊ออนดิ
ค่ายใดมา
ราคา 36 สั่ง 35 ก็มี 24 ก็มี เจ๊ออง
สอง หนึ่ง ไป
ไผเป็นไผบ่ฮู้ละมื้อนี้ ไปแล้ว ไปได้อีก ไปเบิ่ง เออ
ออกจากฐานล่ม
ล่มนะครับ ล่ม
อ่อนแอด้วยกันเด้อ
อ่อนแอ ไฟอ่อนแอ ไฟมันล่ม โอ้ย บ่เห็นหัวเห็นหางเห็นคอแล้วพี่น้อง พูน พูน พูน
เจ็บไปก่อน
ไหลบ่ ไหลแฮงบ่ พูน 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 ไหลลงมาอีกแล้วพูน ไหลยาวพี่น้อง
โยกตัวลงไหล
ไหลลูกไหล ไหลแล้วไหลเลยจ้า ไหลคักไหลแน่วันนี้ โอ้ย ไหลไปฮอดแม่น้ำซีพุ้นพี่น้องเอ้ย
สั่งลุย
เอา
เรียบร้อย
เรียบร้อย ไหลไปจักบาทเจ๊ออม ไหลไปจักบาท
ไหลไปจักบาท ไป 1,000 จ้า
คือบ่ให้ข่อย คือบ่มาให้ข่อย
คือบ่บอก ก็บอกบ่ได้ว่าคันบั้งไฟต้มให้มาบอก
มันก็บั้งไฟมันบ่ต้มดอก
เจ้าบ่ได้ตุนแม่ค้าขายตั๊กแตนว่าเจ้าเอาเงินละ 200 นั่น
เจ้าไปสัมภาษณ์พุ้นเจ้า คันสิสัมภาษณ์กันนี่หลีก็ได้
นี่มันไหลฮอดแม่น้ำซีแล้วนะ
พี่น้องกัน
สิมาเอาแต่เงินเขา มาแล้วอยากเป็นพี่น้อง
เดี๋ยวถ้าไหลสีกาตอง ไหลสีกาตอง สีกาตอง
ร้อยคะแนนผ่านไป
ลักสูนาเดียว ไฟเป็นไฟจุดต่ำเด้อ ต่อเหลือหลายหลายพุ่น ลงมาละ จุดเครื่องบั้งก็บ่จักนั่น เป็นจังไดมันเป็นจังไดนะ เขียวหรือแดง เขียวหรือแดง
บั้งนี้ฟันธงให้
เออ
กินทุกราคา
เฮ้ย กินทุกราคา
สูง ลงช้าๆ ทำเวลาได้หลาย สีกาตอง ขอให้ทีมงานจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปทางยาว
ไปทางยาวพี่น้อง สีกาตอง ลุ้นกัน แต่งตัวเร็วก็บ่เสียหาย แต่งตัวบ่ เบียด
อาการสปีดตัวออกเป็นฮุกนิ่มๆ นะครับ เบิ่งกันนะครับว่า การโน้มการไหลความเบา มันสิมีมากน้อยส่ำใด
เบียดได้บ่ล่ะ เบียดได้บ่หรือไม่ ลุ้นกันพี่น้อง ออกลม
ลุ้นกันที่องศานะครับ เป็นบั้งไฟถอดตัวล่ม
ถอดลมนิดนึง ความเบาก็มี
หัวไฟเริ่มแยบเริ่มเปิด
ลุ้น ลุ้นกันพี่น้อง
ลุ้นกันที่องศาอย่างเดียว
35 สีกาตอง 36 ก็มีครับ แต่ต้องทีมงานเก่าโพธิ์แดงพี่น้อง
เอาพี่น้องคุยกันนะครับเด้อ คุยกันนะครับ คุยกันนะครับ
เก่าโพธิ์แดง ราคา 24 นครฟ้าหวน
สอง หนึ่ง ไป
โอ้ ใส่ตัน โอ้ย
ไป
เห็นตามกัน
ครับ ทางหมุนไปเลยนะครับ แบงค์อย่างก่อน
หาทางเอาไว้
แบงค์เจริญทอง
แบงค์เจริญทอง นครฟ้าหวน
ไป ไป เหยียดไปเบิ่ง เหยียดไปหลายปานใด เหยียดไปไหน
เหยียดไป
ไปลูก บ้านเขามันแล้ง เป็นว่าดอก
เออ
บ้านไฟน้ำท่วมนี่
ใช่ล่ะ โอ้ย แดดคักบ่เห็นดอกพี่น้องเลย นครฟ้าหวน สั่งมาสั่ง ไป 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 เออ ตึงแล้ว
ท่าเสียที่แล้ว
ท่าเสียที่แล้ว มิตรภาพขาเข้า
โอ้ เดี๋ยวมันคือเป็นกาคนจะรอบอ่ะ น้ำรุนแรงนะครับ
น้ำดาบรุนแรง
บ่เป็น แพ้บ่เป็น
เออ
ให้เลข 400 นะลูก
ให้เลข 400 เออ หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
เออ
ถ่ายย่น ถ่ายย่น
นี่ โยนบั้งไฟผ่านก็โยนผ้า
บ่ตำเด้อ บ่ตำเด้อ แพ้บ่เป็น แพ้บ่เป็นบัดนี้
แพ้บ่เป็น แพ้บ่เป็น
เออ นั่นล่ะ
ขาวเส้นแจ้งนะครับ ขาวเส้นแจ้ง
ครับผม
เบาอยู่ เบาอยู่
ขณะนี้ก็ต้องเบิ่งกันลุ้นกันก่อนเนี่ย
คือคะแนน
เอาขาวบางๆ แจ้งเลยเนี่ย